เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
Hilux Travo เจอ Ranger รุ่นใหม่ งานนี้ตลาดกระบะมีสะเทือน สวัสดีครับเพื่อนๆ Ford Australia เปิดตัว Ranger รุ่น MY 26.5 พร้อมปรับโฉมทั้งไลน์ตั้งแต่ตัดเครื่อง 2.0 Bi-Turbo ที่เคยขายดีที่สุด อัปเกรดเครื่อง 2.0 เทอร์โบเดี่ยว จับคู่เกียร์ใหม่ 10 AT รวมถึงเพิ่มตัวเลือกเครื่องดีเซล V6 3.0 ลิตร ลงในรุ่นล่างสุดเป็นครั้งแรก ทำให้ราคาเริ่มต้นของรุ่น V6 ลดลงประมาณเกือบ 10,000 ดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือราว 240,000 บาท เมื่อเทียบกับเดิม พร้อมอัปเกรดเทคโนโลยี ความปลอดภัย และตัวเลือกใหม่อย่าง Black Edition และ Wolftrak ที่เน้นความดุดันเป็นพิเศษ ในขณะที่รุ่นสปอร์ตถูกถอดออกจากไลน์ส่วน Wildtrak ได้อัปเกรด Matrix LED และชุดเครื่องเสียง B&O ให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานทันที Ranger รุ่นใหม่นี้มีความทันสมัยขึ้นทั้งระบบขับเคลื่อนและอุปกรณ์ห้องโดยสาร โดยทุกรุ่นจะได้หน้าจอกลางขนาดใหญ่ 12 นิ้วแบบใหม่ พร้อมรองรับ Wireless CarPlay และ Android Auto แอร์อัตโนมัติแบบแยกซ้ายขวา และในรุ่น Double Cab ก็ให้ช่องแอร์ผู้โดยสารตอนหลังมาเป็นมาตรฐาน ส่วนรุ่น V6 จะได้เกียร์ไฟฟ้า โหมดขับขี่หลายแบบ และดิสเบรกหลังที่ให้สมรรถนะการหยุดที่ดีขึ้น นอกจากนี้ Ford ยังปรับราคาออปชั่นอย่างชุดแร็กหลังให้ถูกลง และเพิ่มแพ็กเกจตกแต่งสีดำในรุ่น XLT Wildtrak และ Platinum พร้อมล้อดีไซน์ใหม่ เพิ่มสีตัวถังใหม่เฉพาะรุ่น เช่น Traction Green ใน Wolftrak Acacia Green ใน Platinum และ Ignite Orange ใน Wildtrak รุ่น XL และ XLT Cab Cab Chassis ก็ได้อัปเกรดระบบความปลอดภัย เป็นชุด Driver Assist Technology เช่น Blind Spot Monitoring, Rear Cross Traffic Alert, Reverse Brake Assist เซ็นเซอร์ถอยหลังและกล้องหลังแบบดิจิตอล ในขณะที่ XLT Cab Cab Chassis เพิ่มชุดช่วงล่าง Heavy Duty รองรับงานบรรทุกหนักมากขึ้น ในรุ่นพิเศษ Wolftrak จะเน้นลุยมากขึ้นด้วยล้อดำ 17 นิ้ว ชุดแต่งดำเขียว Sport Bar ยกสูง กล้องรอบคันพร้อม Trailer Guidance โหมดลุย mud rut และ sand พร้อมเบาะไวนิลทนทาน ส่วนรุ่น Tremor จะจัดหนักกว่าเดิมด้วยโช้ค Bilstein พร้อม Reservoir เพิ่มความสูง 26 มิล ความกว้างล้อเพิ่มขึ้น 30 มิล มีโหมด Rock Power Trail Control และ Trail Turn Assist เช่นเดียวกับรถสายออฟโรดแท้ ๆ จากโรงงาน ด้านราคาก่อนรวม On Road Cost ในออสเตรเลีย แปลงเป็นเงินบาทคูณ 24.5 บาท รุ่นขับ 2 4x2 รุ่น XL Single Cab 2.0 ลิตร 37,130 AUD ประมาณ 980,000 บาท รุ่น XL Super Cab 2.0 ลิตร 39,630 AUD ประมาณ 971,000 บาท รุ่น XL Double Cab 2.0 ลิตร 43,530 AUD ประมาณ 166,000 บาท รุ่น XLT Double Cab 2.0 ลิตร 52,990 AUD ประมาณ 1,298,000 บาท รุ่นขับ 4 4x4 รุ่น XL Single Cab 2.0 ลิตร 46,600 AUD ประมาณ 1,118,000 บาท รุ่น Platinum V6 80,090 AUD ประมาณ 1,962,000 บาท รุ่น Raptor 90,690 AUD ประมาณ 2,220,000 บาท ภาพรวมทั้งหมดทำให้ Ranger MY 26.5 กลายเป็นรุ่นที่ยกระดับแบบจริงจังทั้งด้านขุมพลัง เทคโนโลยี และความคุ้มค่า โดยเฉพาะการเปิดทางให้ผู้ใช้เข้าถึงรุ่น V6 ได้ง่ายขึ้น รวมถึงการเพิ่มรุ่นพิเศษสายลุยอย่าง Wolf Track และ Tremor ที่ทำให้รถกระบะรุ่นนี้ตอบโจทย์งานหนัก และการใช้งานออฟโรดได้มากกว่าเดิมอย่างชัดเจน พร้อมการปรับปรุงดีไซน์ สีตัวถัง และอุปกรณ์ใหม่ๆ ที่ช่วยให้ Ranger ยังเป็นกระบะไฮเทคระดับแนวหน้าของตลาดออสเตรเลียต่อไป ในปี 2026 หากเพื่อนๆชอบคลิปฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ